สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Monn นะครับผม วันนี้ผมจะมา เล่น M500 ทั้งเกมในโหมดทั่วไปมั้งครับนะ ก็ ผมจะให้เพื่อนเนี่ย เพื่อนคนเนี้ยเป็นการ์ดให้ผม ใช่ จะให้เขาเป็นการ์ดแล้วเขาจะใช้ปืนอะไรก็ได้ คุมผมไม่ได้อะแบบห้ามให้ผมตายอะถ้าผมตายเขาแบบหักเงินเดือนอะไรเงี้ย ก็ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ติชมได้นะ ถ้าแบบอยากให้ไปปรับปรุงตรงไหนครับ ไปดูเลยครับ ไปดูคลิปเลย
ผมว่า นี่ ไป ใช้เพียงแค่ M500 เดี๋ยวผมใส่ในกินกันนะแป๊บนึง เอาไปเพื่อไปเอาไปขับไงเอาไปขับชาร์จแม่ง เป็นบริการแล้วขับขับไป นั่นปืนเลยวะ ทิ้ง ทิ้งเก็บเหรียญเฉยๆไปเลย นี่ ดูเจ้านายไปด้วย มองไม่เห็น นี่ดูเจ้านายดูหน้าเจ้านายไว้ อือหือ หล่อหลังเชียว หาปืน M500 ให้หน่อย ไป หัวอยากเก็บเหลือเกิน เฮ้ยผมปิดไอ้นี่ดิอันนี้เป็นการ์ดผมนะการ์ดส่วนตัว ปิดนี่ดีกว่า เปลี่ยนอาวุธ มันจะได้ไม่เก็บนะครับ จะได้เก็บ ไหน M500 ไหน อุ้ยกระสุนอ่ะไม่ใช่กระเป๋าไอ้เวร เจอเดี๋ยวงานหัวให้ดูอ่ะ ถ้าอยากเล่นในแรงก็ถ้าอยากให้ผมเล่นในแรงก็กดไลค์ ให้เล่นแบบ ถ้าอยากให้ผมเล่น M500 ปืนกระบอกเดียวในแรงนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับแล้วกดติดตามด้วย เดี๋ยวทำอะไรเพื่อคนดูอะไรเงี้ย อะไร เฮ้ยมีรถโอ้โห เนี่ยพอแล้วครับรถผมมันรวยเงี้ยผมซื้อมาเยอะ ผมว่าอันเนี้ย รอเลยนี่ เลยประตูไม่ต้องหันอีกด้านมาด้วยขี้เกียจเดินมาโอ้ปวดขาโอ้ดูหน้ากูดูขา กลับรถไปไหนวะนะ มันไปไหนอ่ะ มันไปไหนอ่ะ ก็แบบเป็นรถส่วนตัวครับต้องแบบยืนรอนิดนึง มานะ ใช่อะไรวะนะ ต้องเรียนท่านี้เหรอ เบรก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  อ๋อเอามาให้ตรงเอามาให้ตรง อ๋อเอาให้ตรงตรง กระเป๋าว่ากับ ไปไปไป คือเหมือนว่าเป็นเจ้านายอะไรเงี้ย <laughs> เนี่ยขอลงไปตรวจสอบ อุ้ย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  มาเดี๋ยวเจ้านายขับเอง จังหวะนี้ไม่เจอคนเลยครับ ไปดีกว่า ตามมาลูกน้องตามมาตามมา โอ้ยโอ้ย ไม่เจอคนเลียวโอ้ยไม่มันเลยไม่มันเลย ไปมา เฮ้ยหอด้วยดาว โอ้ข้างซ้ายใจเลยโปรด ใจเลยโปรด <laughs> ตัวนี้มีรถอยู่อ่ะ มีตัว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 ลูกตัวใหญ่ๆ ไปดีกว่า มันมีตัวอยู่ตรงด้านบน กาดมาช่วยนะกาด หน้ามันเลยปะเอาปะ เอาปะกาด เดี๋ยวบนอ่ะ ขึ้นมา ขึ้นมาเดี๋ยวเจ้านายขับเองโหกาดไม่ได้เรื่องเลยโหแล้วเปิดโคโน่ทำไมล่ะ เอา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  เอา เอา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  อะไรเนี่ย ไม่รู้จริง เฮ้ยขึ้นได้ได้ไงวะ นี่รถ บิ๊กฟุตหรืออะไรเนี่ย ทางเล็กแค่นั้นแม่งขึ้นได้เลย เหยียบแม่ง <laughs> ผมครับท่านผู้ชม อ้าว <laughs> ผมเหมือนไปขับรถมากกว่าไม่ใช่ไหมใช้ M500 ลากหัวอะไรเงี้ย จะวัดหรอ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  จะวัดหรอ จะวัดหรอ มาวัดไม่วัดก็เอาดูแล้วกัน ไป โอ้โหแล้วระเบิดสองคัน <laughs> การมาคุ้มครองหน่อยการ ไปดูมัน นั่นไง มันไม่ตาย เอามาดิกาด ตายตายตาย เฮ้ยชิว ลากหัวไม่ได้แม่งไกลเกิน ดูเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยไอ้หนุ่ม กาดเดี๋ยวจะได้ไปช่วย ทำไม่เป็นเขาเลยอุ้ย เข้าหัว เข้าหัวไป ไปเจ้านายเฮ้ย เจ้านายอะไรเฮ้ย อยู่ไหน อุ้ยระวัง ตายซะด้วยอ่ะ เฮ้ยเก็บมาทำไมล่ะเฮ้ย แบบของแบบ ของแบบ ยอด โดนหัวดิโดนหัวได้ไหม ฮ่า ฮ่า เป็นลูกเลยสัส สู้เหมือนเดิมไอวอเยอะไอวอเยอะไอวอมีเป็น10 อัน อ้าว มึง แหลมจะหยุดตายวะ อ้าว กูตาย อย่าเพิ่งใจเย็น อุ้ย มาดิมาดิ มาดิมาดิ <laughs> นายสู้ไม่ได้เจ้านายเลยต้องมอบ แบบ ตายเลยอ่ะ เฮ้ยโรครับเฮ้ยมี <laughs> ดีนะมีพอดีเอา อยู่เต้นทำไมเฮ้ย ขึ้นมา สู้ๆนะบริการ ชุบครับชุบบริการ นี่ แล้วก็ซื้ออะไรไม่ได้เลย นะ จะซื้อมีดแล้วไปติดสโคปอันนี้มันก็ไม่ใช่อ่ะใช่500เลย เฮ้ยมันจี้ ช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย มันอยู่ มานี่วิ่งมาหาเจ้านายหน่อย อย่าขึ้นไป กูช่วย ไม่ถึงมันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้วไปแล้วจ้า น้องรู้จักไฮไลท์ป่ะครับ ไปแต่อ้วกไปอ้วกคือไปอ้วก เฮ้ยยังมีเครื่องดีดต้องดีดแล้วจังหวะเนี้ย แบบปืนแรงแรงมาก ไม่พอนี่ก็เยอะชิบหาย ไปจ้า เอ้ยลืมไปกระสุนไม่มี กูยิงจะเชลเลย หมีอย่าไปโยง กระโดดขึ้นกูยังกระโดดไม่ได้เลย เน็ตปิงเน็ตปิง ท่านผู้ชมผมเน็ตปิง ขาววิ่งยิ่งกว่าโอโม่ โอ้ยกูเจอลูกซองแล้วหวั่นไหว โอ้โหไอ้วออีกแล้วจังหวะนี้ อ้าวเลยวิน อะไรวัดปะล่ะวัดปะล่ะ เอาใหม่เวลาเอาใหม่เวลาออกตัวเฉยๆออกตัวก่อนเฉยๆ จังหวะนี้ต้องขับรถตามคนแล้วครับ ชนหินเฉยๆชนหินเฉยๆ งัดหัว ก็จบเพียงไว้แค่นี้ครับ เห็นแล้วเราไม่น่ารอดนะครับ M500